ขั้นตอนการวัด SV 30 พนักงานปฏิบัติการจะทำการวัด SV 30 ในบ่อ SBR Tank ทุก 2 ชั่วโมง ซึ่งจะวัดช่วง step aerate โดยมีขั้นตอนดังนี้ พนักงานปฏิบัติการนำที่ตักน้ำในบ่อ SBR Tank ที่กำลังเติมอากาศผ่านไปประมาณ 10 นาที จากนั้นเดินไปที่ห้องตรวจวัด SV 30 นำน้ำเทใส่กรวย SV 30 ให้ได้ระดับปริมาณ 1,000 มิลลิลิตร แล้วนำกรวยไปวางไว้ที่จุดตรวจเช็คการตกตะกอน SV 30 นำป้ายบ่อ SBR ที่เราทำการตักน้ำมาวางไว้ ทิ้งไว้ 30 นาที เมื่อครบ 30 นาทีแล้ว ให้อ่านค่าระดับปริมาณตะกอนในกรวย SV 30 แล้วทำการถ่ายรูปด้านบนของกรวย SV 30 และถ่ายรูปด้านหน้าของกรวย SV 30 แล้วนำค่าที่อ่านได้มาลงใน check sheet แบบบันทึก ผลการเดินระบบบ่อ SBR ฟอร์ม FOM 004-04 ลงในช่วง step aerate ช่อง SV 30 เราจะควบคุมค่า SV 30 อยู่ในช่วงที่ 100 ถึง 200 มิลลิลิตร กรณีค่า SV 30 ที่เราวัดเกินค่าควบคุม ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. กรณีค่า SV 30 มากกว่าค่าควบคุม ให้ทำการเพิ่มเวลาที่ปั๊มสูบตะกอนในบ่อ SBR Tank ให้มากขึ้น จากค่าปกติครั้งละ 10 นาที ช่วง step decant 2. กรณีค่า SV 30 ต่ำกว่าค่าควบคุม ให้ทำการหยุดสูบปั๊มตะกอนในบ่อ SBR Tank ครับ จบขั้นตอนการวัด SV 30 ครับ ขอบคุณครับ